โคนันนะครับ โคนันเจอกับไรเทนะครับโดยที่ใครเริ่มก่อนนะเมื่อกี้อ่ะโคนันเริ่มก่อนครับ
คนนั้นนี่ใส่เจเนริกเหรอครับ
ตอนนี้โคนันที่ใส่เจเนริกแล้วนะครับที่ร้านอนุญาตให้ใส่เจเนริกนะครับ
โกงจังอะ
อุ้ยยิงใส่ยิงอะไรโกงเลยนี่
งงง
รอ
เฮ้ยแต่โกงตั้งเป็นคอนะ
ใบไหนใบไหนของเราใบไหนโกงใส่แล้วโกง
โอ้
จริงเหรอคนใส่ได้ยัง
มึงว่าว่ามึงเริ่มส่วนตัวแล้วอ่ะ
ไม่ได้เลย
อุ้ยไม่ใส่ส่วนตัว ใช่เหรอ บนเหี้ยอะไรวะ
เออบนอะไรอะ อะไรของก่อน
ก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เชิญ
เราจั่ว
สักที่เนี่ย มึงวางไป
อ่าข้างหลังก็ได้
แป๊บนึงเดี๋ยว ใช้ได้หมด
เยี่ยมโล่งทำอะไรไหม
ไม่ทำเพราะไม่มีอะไรทำ
เกโถ
โอ้โห
สามสี่แถวอ่ะ
โอ้
ไปนอนไป
ไม่ต้องเลย
อนุญาตนะครับให้ใส่เจเนริกนะครับราชันเขากาก้าใส่ได้หมดเลยนะครับ
ไม่ตีเลยเหรอ
มีทิ้งมือปะ
ไม่มี ไม่มี limit นะครับ
แล้วจั่วสอง
ตัวอะไรที่มันทิ้งมือ
สองทีป่าวะ
เอา
อ่า
ลาย
ทุกตัว
ใช่สองทีตีฮิวสามใบ
ไม่ไม่ทิ้งทิ้งมือผมอะ
แล้วก็เทคโซเลเลเกโซ
อ๋อทิ้ง
ทิ้ง
เกตใบ
ได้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 
ลายอย่างเดียว
สิบสี่แค่นั้นแหละตามนะ
โอ้พี่บิลลี่บิลลี่
มีมูมไหม
อ่าลงอันนี้เด้งคนละไปกันหนึ่งใบนะ
อ๋อชีจีนะครับชีจีวงเล็บหนึ่ง
ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ
นะครับ
ชีจีวงเล็บหนึ่งครับ
ฮะที่ผมเล่นหนึ่งเหรอจริงเหรอจริงวะ
ไฮบาระไอครับไฮบาระไอ
มีวงเล็บไหมครับ
ไอชิเตรุ
ไม่มีวงเล็บไหม
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ยอดแล้วเชื่อตลอด
อ่ามา ลงจุนโดแล้วตอนนี้
เอียเทพเทพทุกใบ
ก็เท่อยู่นะนั่นน่ะเดี๋ยวจบ
ซีรีส์เสร็จแล้วก็ต้องคู่กับแบทเทิลด้วยดิ
ชีเบนชีเบน
โอ้เด้งไปกันหนึ่งใบนะเด้งไปหนึ่งใบนะ
หลายการ์ดมากเลย
ไม่เกินหนึ่งใบนะครับ
เนี่ยขึ้นแล้ว
เวอร์มุดครับเวอร์มุด
เดี๋ยวฟัง เบอร์มอน
มันเขียนว่ามุดอะลูกในนี้
ใช่
เวอร์มุดเวอร์มุด
ขึ้นยัง น่าแต่ว่าเดี๋ยวก็พลิกแฟกได้แล้วอีกสามใบ
โซ่สอง
อ่าใช่อีกสามใบเท่าเดิม
ไปนอน อ่า มอเตอร์
อ่าครบแล้วครบแล้วพลิกแฟกเลย
คือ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 
ไม่ไม่
ยิงหนึ่งยิงหนึ่ง
มึงควบคุมอะไรกูได้เลย
ผ่านเลย
ฮะ
มันทำทุกอย่างให้เป็นกู
เออ ไม่มันไม่ต้องเดาไอ้เหี้ยฟาร์มขนาดนี้ แสดงว่ามีตัวใหญ่
ตัวเติบทำอะไรนะ
เติบเติบ
ทำอะไรกันนะ
ใบระเบิดต้องมีโซเลย
แบบแบบแบบ ตรวจ
ใครมาใครมา
โอ้โหหมักหมักหมักจัด
ไปไหม
แบทแบท
ไปตรวจมายัง
แบท
ไม่เป็น ไอ้สำลัก
แบท
เออ
ไม่ฟังกูเลย
ฟังอยู่ฟังอยู่
มูไหม สองคือเขา
สิบสอง
สามแล้ว
สองคือเขา
สิบขี้เกียจรูดไม่ใช่ไหม
สองคือเขา
แปด
สองคือเขา
หก
สามคือเขา
สาม
อ่า
ติดใบ
ไม่อยู่ในนี้กันหรอ
เหลือโซยิงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เหลือสอง
อะไรรู้ไหมของมึงเหรอ
โอ้ยคนนั้นมาแล้วครับ
ติดได้ใบหนึ่งไอ้แล้วก็
เอโดงาวะ
สามสาม
ซีเวิร์น
สาม
ตายแล้วครับ
เริ่มก่อนได้ ใช้เรื่องว่า
ลาวอย
โอเค
โซเลยเริ่มก่อนได้เลยกูไม่ได้เริ่มเบาธรรมดานะ
ไลเวท
ก็มึงสายเลย
ไม่ไอ้นั้นคือเปลี่ยนเล่นไปแล้ว
เอาเหรอ
เคยใส่นะเว้ย โลฟ้าโลโลเขียวครบเลย
เออไอ้เหี้ย กูหน้ามันจะโล่จัด
เออ
แต่เหลือง
มึงคิดดูดิเด็กตอนนั้นเด็กตอนลิสนั้นเด็กกูห้า
แบทเทิล
ห้าสิบแปดใบใช่ไหมโลสิบสอง
เล็กกูก็
ลิงกลางชี้เลยเว้ย
เท่าไหร่
ชี้คีนี่ด้วย
แต่ของกูโลสิบสองไงไม่นับใบยิงใบใส่
จิ้มนี่
แต่ว่าไม่ได้ใส่ของจำเป็นของฟาร์มแบบบางเกม
โอ้ยมึงจะพลิกหา
มึงก็อย่าสั่งแบบนั้นเลยถ้ามึงสั่งแบบนั้นมันก็พลิกกันดิ
ไม่ชอบอ่ะ
อ่าเอฟเฟกต์เออไอ้เหี้ยก็เอฟเฟกต์
อ้าวมันลำบากกับมึงไง
ใช่ ไอ้ก็มึงโกงอ่ะ
การดูสอง
รอ เกมเฮีย
เฮียนี่มันสีชมพู
อ่ะฟาร์มยาวเลยไม่ไม่ขัดแล้ว ไม่ขัดแล้วฟาร์มยาวเลย
ก่อนจะเป็นพี่มีนสองเหรอ
พี่แม็กธง
ทงอะไรไตลงเหรอ
ช่วยขอได้ไหมวะ
ตรงๆเหรอ
ขอขอเป็นเป็ดเกียร์สองได้ไหม
อื้อหมดแล้ว
เต๋าเป็นเป็ดได้ไหมลูก
ฮะ
เป็ดได้ไหม
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วทง
ได้
หมดห้างเลยพี่บอกหมดห้างเลยว่ะ
ใช่เหรอ
มีน้อย
หลุดอะไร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 
เฮ้ยกักตุนเหรอ
หลุดหลุดมึงอะ
กักตุนมาบ้า
มันโอเคอ๋อได้เกียรติได้ได้จั่วกูลืม
แล้วก็จาร์ดหนึ่ง
อ่า
ขอโทษขอโทษ
โอ้ น้ำมา ซีวอเตอร์
อ่าได้ละ คิวเลยนะ
อืมได้หมดได้หมด
ลงยี่สิบ
จะลงอะไรเพิ่มไหม
ขอใจกันขอใจกัน แล้วก็โอเคเลย
หากันคนละครึ่ง
อุ้ยเดี๋ยวไทยอินอาร์นะครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หาคนละครึ่งไง
ไม่ฟังนี้ก่อน
ไม่ได้ ตัวสอง
มันมีอยู่แค่นั้นลูกยี่สิบ
แล้วก็จ่ายไลท์ลงไปจาก
อืมแป๊บนึงขอตัวสองก่อน
แล้วก็จ่ายไลท์ลงไปจาก
ห้าพัน
ก็เท่าเดิม
อ่า
อันนั้นห้าพัน
เกจวด นั่นน่ะหล่นมาแล้วพอดี
เดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงก็เดี๋ยวก็ได้เลือกเชื่อกู
ชินิจิเอสพีนะครับ
เดี๋ยวก็ได้เลือก
ไม่ได้
แบทเทิล สี่ สี่
อืม
อ่า
อืม
อ่าเคาน์เตอร์ก็
จะเยอะไปไหนจะเยอะไปไหน
อ่า
Over turn เหรอ
ห้าพัน
โอ้มันจะลงได้เรื่อยๆเลยเหรอ
ใช่
โอ้
power เท่าไหร่
หกพันเอ้ยแปดพันอันนี้
อันที่เลส อ๋อ
เหลือเยอะมาก
บัสสึ
ไปเดียวนะ ชาร์จสอง
ก็เธอ
อ่าเจนิงมาแล้วครับชาร์จเกต โอ้ย
เวมุดแม่นเลย
โอ้ยดูดีเลย
ทำอะไรไหม สอง
เป็นมุด power เท่าไหร่
สมบูรณ์สามพัน บัตรหกพัน
มันใช้ได้เฉพาะ turn turn รุกไม่ turn รับทำได้ไหม
ได้
ได้เหมือนกันไง
โซ่กี่ใบใบเดียว อันนี้ทำอะไรได้
เห็นทำลายจากอะไรก็ตามได้เกตได้ไรวันเทิร์นติดชื่อสกิล
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
อะไรนะ
เลยนะ
ไม่ไม่ไม่เลสแล้ว
เลยไปแล้วเมื่อกี้ได้เกียรติแล้ว
อ๋อ ดิ้นมือด้วยนะ
ทิ้งมือได้เมื่อกี้สามไงทิ้งอันนี้ไปทิ้งบัตร
ไปนอนไปนอน
อ๋อ
กูไม่ใจ
ทำอะไรอ่าทำลายมังกาก่อน
ได้
โอ้ย
นี่นะ แล้วก็ทำลายการ์ด
แล้วก็ทำลายการ์ดใช่
แต่ว่าเขาประกาศ over turn ไปแล้วแต่ว่าตัวนี้มันไม่ต้องใช้ over turn อีกนะ
มีมังกรถูกทำลายนะได้เกตได้ไร
วันนี้มี
หมดแล้ว
แค่นั้นเลย
มันต้อง
ห้า
ห้าเวิร์น
ทำลาย
ไม่ได้เกตได้ไรไปแล้ว เราเทคติดไปแล้ว
อ่า ก็ไม่ได้ยิงอะไรนะ
อืม
โอ
โอเค้
แต่มีพีเทอยู่แล้วใช่ไหม
มีเวอร์มุดไง เวอร์มุด
ทำไมแล้วโอเวอร์มันทำไมอ่ะ
ลงได้ไง
อ๋อ ดังครับ
อ่าใช่แล้วก็ระเบิดบาส
โอเคเด้งอ่ะ อ่าแล้วเป็นการเลย
แซคไฟไหมเนี่ย
อีกกลาง
ว้าว
แล้วก็ เข้าแบทยกเกี่ยวกับ
อีกกลาง
โซน
อีกกลาง
แล้วก็ไฟนอล แล้วก็ผ่าน
โอ้ยเอาแล้ว
อ้าวเออ
สมดุล
มือ
ไปเดียว
มานั่งพักลูกหิวจัดใช่ไหมกินเยอะเลย
อิ่มแล้ว
โอเค
อุ้ยลาเกตด้วยนะครับ
อ่ะคิดใส่ไฟ
ชี้เป็น
อะไรการนี้ใช่ไหมจำนวนคีดนะครับจำนวนคีด
มีสองคลิกดับเบิลคลิก
มันทำอะไรได้ตรงนี้
มาไหม มาอะไรนะ
เอาเลย
ไร
ยิงไม่เข้า
ไลท์ที่เขียว แบท
ไม่ทันไม่ทัน
มาไหม
เจ็คกี้ไรมีดับเบิลแท็ก
ใช่ไลท์ไป
ปล่อย
เลย
ดับเบิล
ปล่อยปล่อยตายตาย
โอ้ยคนนั้นชนะไป หนึ่งศูนย์ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งศูนย์ อ่ะตาสองนะครับไลเทขอเริ่มก่อนครับจั่วมาเป็นแปด
แปดนะ
เห็นไหม
ไลเทมันต้องแปดใช่ไหมทีนี้มันได้จั่วแล้ว
เห็นไหม
ไม่เห็น
ขับโบบอย ขับโบบอยไปแล้วขับโบบอย
คนยิงเปิดเผยทำลายก่อนเร็วลูก
ทำร้ายคือบ้านเซเว่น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  สี่ห้าหก
ทำนะมีการใจหนึ่งเรียงไว้อย่างนี้
โอ้
จ่ายสองลง
โคนันโอโน โคนันลง
เวอร์มูด
ใช่เหรอ
มันอ่าน
เวอร์มุดเวอร์มุด
ไม่อ่านว่าโบบุตรเหรอ
เบอร์เบอร์พูดเหรอ
จนบุตรเหรอ
ที่ตัวเหรอ
มันไม่ใช่เบลมอสเหรอ
มันชื่อเบลมอสไม่ใช่เหรอ
แต่จริงคือมอดใช่ไหมเป็นคำว่ามอดใช่ไหม
มอสมอสเบลมอส
ไม่เป็นไรภาษายืดหยุ่นได้
แล้ววัดเก้าวัดเก้าใส่มาวัดเก้าวัดเก้า
ไม่ได้ ไม่ได้ มันเป็นชื่อเฉพาะ
มันชื่อเหล้าพี่
ไม่มันอะไรที่เป็นชื่อถึงภาษายืดหยุ่นได้แต่ชื่อเฉพาะยืดหยุ่นไม่ได้
ชื่อ
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเวอร์มอดนี่คือเหล้าเหรอ
แก๊งชุดดำชื่อเหล้าหมด
ตรงๆเลยคือคือ
วอดก้าจินลัม
เอ้าแล้วผมเคยผ่านมา
เบอร์เบิลเหล้าหมด
อ๋อ
หมดแล้ว
เหล้าหมดเลยชื่อ
ขี้เมานี่หว่าไอ้
โอ้เมื่อวาน
ตี
โอ้
อะไรอ่ะเมื่อวาน
ตัวคอไปรีเซิร์ฟเปิดเท่าเด็ก
ซึ่งเหล้านี่เวอร์มอดของประเทศอะไรครับ
เหรอ
เมื่อวานเมื่อวานวัดเก้าวัดเก้าผมไปเอออะไรวะสวิตสวิตแลนด์สวิตแลนด์
เดี๋ยว รัสเซีย รัสเซียด้วย
อ้าวเบอร์อะไร
สวิตแลนด์
หนักไปทางรัสเซีย
เบอร์เบิลเบอร์เบิล
เบอร์
เบอร์เบิล
เท่าไหร่นะ
double เหรอ
ห้าพัน
double
double
วัดไป
double หมี
เปิดได้ไหม แล้วผ่าน
อุ้ยเซิร์ช
เราไม่ยอมให้คุณได้ของบุญ
ไอคนนี้เป็นใครอ่ะคนถือแมวนี่เด็กเสิร์ฟ
ฮะ
เราไม่ยอมให้คุณได้ของบุญ
พาร์ทไทม์กับแมวโอ้ตรงๆเลย
โอ้โห
เด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์กับแมว
ไทยสไตล์
เดี๋ยว
อะไรนะ
ทำไมคอเยอะจังวะ
สายยางเกง
ก็มึงได้ทีละสามไม่เสียไรไง
ยืดหดได้
เออใส่แล้วเกงยืดหดได้
ไม่มีอะไรเสียอะไรเลยนะ
ไม่กูไม่เสียไรไง
อ่า
ไม่เสียไรได้
เอาไปเลย
สายยางเกงยืดหดได้
จ่ายหนึ่ง
จั่วไป
เมืองไทยจริงๆครับประเทศไทย
มือเพิ่ม
มาดิ
ดีจริงๆ
ไม่ใช่
ดีจริง
พูดไปงั้นแหละ
คนนั้น
อ้าวจะยกจริงเหรอ ได้จั่วไปจั่ว
ๆเอาไม่กว่าก่อนเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยวฮัลโหลเด็กซักก็มีม่วง
ฮะ
เด็กซักก็มีม่วง
อะไร
จั่วไป
โคนันวงเล็บเปิด
จั่วไปจั่วไป
สองวงเล็บปิด
เดี๋ยวกูหาได้ให้เด็กเอาก็ได้
คนยิงอะไรอย่าแรงออกกล้องนี่
เด็กเอา เด็กไม่เอาหรอกเชื่อกู
คิดดีแล้ว
ถ้าโบถ้าโบยบอยเนี่ย
บวย
ถ้าผมบอยอ่ะ
ใส่โง่นะอย่าลืมนะ
ถ้าโบบอยอย่าแรงดังลูก
เซิร์ช
ตาโบบอย
เขาถ่ายคลิปอยู่
เซิร์ชคุโรชินิจิ
ตาโบบอยวะ
วงเล็บเปิดหนึ่งวงเล็บปิด
อ้าว ถ้าโบบอย
เฮ้ย ร้านนี้โดนรวบแม่นเลย ร้านนี้โดนรวบแม่นเลย
เอาชนะเหรอ
ร้านนี้โดนรวบแม่นเลย ไม่
จ่ายหนึ่งแปะจ่ายหนึ่งแปะ
คนยิงไปตรวจด้วยนะที่สาธารณสุขกัน
จ่ายหนึ่งแปะ แล้วผ่าน จบแล้วชีวิตนี้
อ้าวให้ไปละไอ
สกิลไปแล้ว
มุดไปมุดไปลงก็แสงมาลงก็แสงมา
มือหนึ่ง
ท้าท้าลงก็แสงมา
จั่ว
พ้นแน่นอนพ้นแล้วมันแค่ค่าแดก
ไม่เชื่อ
ไม่ขึ้น
ไม่รู้เลย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่อยากเชื่อ
ค่าแข่งห้า
จัวเลย
ลง
ก็ว่าไป
โล
อ้าวจะยกอีกเหรอ
ชิดิ
เออ
ตอนนี้มีอะไรบ้างนะ
วงเล็บเปิด
ถ้ายกกันตายนะ
หนึ่งวงเล็บปิด
ไม่เป็นไร
กินอะไรบ้างนะ
ยก
แบทเทิล
อาตีไหม
ตอนเช้านะ
โอเตอร์ไท
โวมุตตี
แล้วก็
ไปเอาไป
แล้วก็นม
ไป
ไข่สี่ไข่
มาม่าตัวท็อป
ชิโร่ชิดิ
ฮัลโหล
สามสิบ
ไม่แล้วหนึ่งหนึ่ง
ไปได้ไปได้
เออ
แดงแค่ตัวเดียวไง
สิบบาทไหนวะมาม่า
อิทิบันสเปีย
ไปครับ
เออรู้แล้วนี่ไงคิดอยู่
ยี่สิบเออชีสยี่สิบแล้วก็ไอ้ไส้กรอกสิบ
เอาใส่เป็นหก
รู้ไงก็ต้องจ่ายหนึ่งไง
บาท แล้วก็
ไล
ใช่ใจหนึ่ง
นมอ่ะ อ่ามีอะไรอีก
อ่าแล้วก็นี่
อันนี้หมดแล้วมีสามอย่างแล้วก็ค่าแข่ง
ไลละเกต
ไม่ถือโซฮอลไม่ได้ดูดนะ
ไม่เป็นไรไม่ดู
เหลือสาม
แล้วตีเข้าเหรอเก่งจัง
อย่างเยอะอย่างเยอะ
ฮะห้าพัน
ตีเข้าเหรอเก่ง
หมดไปกับการ
ก็ต้องจ่ายหนึ่ง
ห้าพัน
กินเคมี
มัวแต่ดูหุ้นอยู่
เฮ้ยแล้วจะพอชาบูไหมล่ะ
อ๋อหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
นี่ให้เต็มที่คือแค่
สายหน้าไปแค่
อ่าอีกแปดสิบใบนะที่ไม่ที่ไม่ให้ใส่แล้ว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ไหม
อ๋อเหลือสามร้อยพอดี
ตีข้าง จะยกอีกสักรอบไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่ใช่
เขาคงกลัวแส
เอาละคนยิง
ยกขึ้นมือ
ร้านนี้
เพื่อเป็นสิบห้า
เกณฑ์นำรุ่นที่สองเหรอนั่งก่อนนั่งก่อน
อุ้ย
นั่งก่อนเร็วรุ่นแรกเขาไม่ได้อยู่แล้ว รีบมาไปวะ มาแล้วกลับเลยเหรอ
วัวมุด
โอเค
โอ้ยเฮ้ยช่วยเดินไฟหน่อย
รีชาร์จจั่ว
วิศวะใช่ไหม
เอาว่าไปว่าไป
ช่วยเดินหน่อย
ลงเล่าเถื่อน
แบทเทิล
คนยิงเดินไฟก่อนเร็วอีกสักโดนนึง
สาม อุ้ยเหี้ย
เอาคนเดี๋ยวตั้งทีวีครับตรงนี้
เอาสปอย
ตัดไหม
ตรงนี้จะมีทีวี PlayStation ไฟว์
พัดลม ลมเหี้ย
เมื่อกี้พัดลมนะครับพัดลม
พัดลมนะพัดลมเดี๋ยวก่อนจะบังหน่อย
พัดลมนะครับไอ้จัสกอนกันพัดลมไปแล้ว
ตีไปต่อสอง
หยิบมือ
น้องอีส
รับไลท์สองใบ
เขาโดนยิงไรเดี๋ยว
พอบูส จั่วสองเสื่อมสอง
อ๋อ
เด้งครับไปวุฒ
โวมุดโวมุด
แล้วก็เปิดเบิร์ส
จาก
เอาโอเวอร์เธอนะ
กระโดดลงมาสี่ใบ
ปุ๊บ
เมน
มา
ก่อนแล้วก่อนต้องกลับกี่โมงลูก
อ่า อ่าเข้าไปนอนเลย
อันนี้อันนี้ผ่านผ่านผ่านยัง
แล้วก็ผ่าน
ไฟนอลเฟสผ่าน
เนี่ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปส่งแล้วนี่
อ่ะไม่ไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้ดี
จะแข่งเดี๋ยวก็ไปส่งแล้ว
อ่าผ่านผ่านสามใบ อ่า
เชียร์คนนั้นนะครับ
โอ้ประกาศอะไรนะ
ไฟนอล เทิร์น
final turn นะเขาประกาศ final turn นะไปมาทีไปประกาศ
อุ้ย
final turn เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครชนะก็เข้าชิงนะครับคู่นี้
สาม
เร็วๆวันนี้รีบแคปแคป
ใช่
โอเคครับ
ใครชนะรอบชิงเลยเหรอ
ใช่แล้วมันยังหกคนแพ้ตกก็เหลือสาม
ใช้เบอร์มุดเด้งอะไรนะ
ก็เหลือสามมันต้องมีมีคน
คอร์ดคอร์ดเด้งอะไรนะ
เด็กชุดดำ
ชนะก่อนไหม
เด็กชุดดำเหมือนกัน
โอ้ก่อนหน้านี่นะเออก่อนต้องแข่งก่อนแล้วก็
เมื่อกี้เด้งเบอร์เบิลกับอะไรวะ
เมื่อ
เออ
ใครชนะ
กี้อ่ะ
นี่ผม
รุ่นหน้า
ไอ้นี่เด้งนี่แล้วก็ไอ้นี่เด้งเบอร์
ผมชนะคู่แรกไอ้คุณ
จะไป
เบิร์นี่อ่า
ลืมเหรอ
จะไปจะไป
ต่อนะ
ฮะ
นี่นี่นี่แล้วก็นี่เคาน์เตอร์ลง
ไม่มี
เยอะแยะเนี่ยมีพวกกันตาได้เหรอ
ไม่แน่จะเป็นจีนก็ได้
เวอร์มอสเวอร์มอสแสดงว่าไอ้ตรงนี้จะเป็นเออร์ราต้า
อะไร
เปิดร่างแยกถ้าเป็นสปิริตลง
น้องอีส
ชนะยังไงวะ
เอาไง
มันลงคอบูสองยึดมือหนึ่ง
น้องอีสเอาไง
ยึดไปยึดมือหนึ่ง
น้องอีสายหน้าอีกแล้วไปหน้า
เมื่อกี้น้องเปิดอย่างนั้นแสดงว่าน้องก็สั่งกันแล้วก็เปิดก็มาตั้งเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่เพราะเป็นคนละตัว
โอ้โหตอนนี้มีกี่โว
แปดโมง
ตอนนี้จี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโว
โอ้
โอ้โน ว่าแล้ว
โอ้โน่อย่างนั้น
เออมัน
ตีกลางระเบิดข้าง ยิงสองไลท์มีบูสอง
ตีการระเบิดก้างยิงสองไลท์ก่อน
ไล
เพนเทรใช่ไหม
ใช่
ไอเวิร์นกลางยิงสองไลท์สองคิ
แล้วก็ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไอเวิร์นทิปเปิลกลางยิงสองไลท์
ปึ๊บปึ๊บ รอนาทีครับ
สองคิสองคิ เอ็นสเตท
สองยี่ตัวตายแล้วตายแล้วตัวหนึ่ง
เอาแพ้วิชาทั้งหมดเลยแพ้ตัดขึ้นมือ
หนึ่งหนึ่งนะพูดที่ชาร์จ
เอ็นเลยเหรอ
ฮะ
หาย
ขึ้นเอ็นเลย
อ่ะตาตัดสินนะครับโคนันเริ่มก่อนครับ
เดี๋ยวใจก่อน
จ่ายสามเนี่ย
ยอดนักสืบจิ๋วนะครับ
มันไม่มีสองแล้วมันกี่อัน
อ่ะมาครับ
อืม
ชาร์จ
อืม
โอเวอร์เรีย
อ่ะตีเช็คไปเอ๊ะมือเช็คไป
เสียงมาข้างบ้านครับตัวเสียง
อ้าวจะดี
เอาของนี้เรียกไปเลย
พอโคนั้นนะ สรุปให้ผมว่าเหรอ จัดไป
เอาวะ
เช็คเช็คเช็ค
เอาให้บาระเช็คให้บาระ
เช็คเหรออุ้ยยึดเฉย
ฮิตบึ้มมีไงนี่ไป
ทิ้งมือจั่วเลือด
เอาไปเลย
เอาวันนี้
เอฟเฟกต์คือ
เสื่อมหนึ่งแล้วหนึ่งตัวบวกห้าพัน
อืม
เอายังก็จะ
เท่าไหร่วะน่ะหมื่นสาม
หมื่นห้า
หมื่นห้าหมื่นห้าแล้ว
เออ
โอ้โอเคดีดีดีของกูหมื่น
เสื่อมตัวไหน
ของกูหมื่นสามไอ้เหี้ย
แล้วผมปูไว้วันขอเลยส่งไว้นั้นน่ะส่งมาเลย
รับแสงไม่รับผลด้วยอ่ะเสื่อมไป
เสื่อม
แล้วก็สุริยันของสุริยัน
อ่ะแล้วก็รับไลท์
เดี๋ยวให้เขาชิง
เทคเน็กซัสสองใบจั่วสองเสื่อมสอง
น้องเริ่ม
เสื่อมมา
เสื่อม
เอาเลย
วันนี้ให้แล้วอ่ะล็อกไปแล้วอ่ะ
เอา เรา
เขาอุตส่าห์รอไปนี้ให้มัน
อยากได้เพิ่มไงอยากได้เพิ่มไง
เอาอย่างเงี้ยเอา
อ่ะก็สิตีไปล่าง
แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ยึด
โอ๊ยไอ้แล้ว
ไอ้ตัวนี้ก่อนไหมต่อ
เอาไหม
ผมได้โอเลย
สอง
ก็ได้ไป
แพ้
ไม่เราผมอยากได้ไปนู่นไง
ไม่เป็นไร
ไอ้นู่นนู่นนู่น นู่นหัวหน้านู่น
เรามีสิ่งนี้
เบาโซเลยอ่ะ
พอตัวนี้อย่างนี้ไม่ได้เกี่ยวกับโอ
อ้าวไม่ได้ให้เหรอ
เออให้คิดใหม่
ไม่คุณไม่แจกผมเหรอผมจะรอนะ
ใช่
แล้วมันจากกรุงเทพ
แล้วคุณแจกวันไหนอ่ะแจกยังไงอ่ะ
อันนี้ไม่ได้แจกอันนี้คือคลิปไปแจกกรุงเทพ
ดูหน่อยครับดูหน่อยเช็คหน่อย
เอาผมไม่ได้คุณไม่ให้ผมอะไรผมซื้อก่อน
ไทยอะไรนะเมื่อกี้
กูดกูดกูด
ต้องมรภาพไปทำไม
แล้วแจกแล้วไป
กูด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 
ไทยมอนสเตอร์
แล้วจริงก็ซื้อเลยว่ะเพราะว่านี่เป็นส่งแล้ว
ปล่อยมันตายไป
นี่เขารีบแล้ว
จัวครับ
แล้วก็ แฟด
ชาร์จจัว ชาร์จสองที
เสื่อมมา
คิดแปลกจ่ายตัวไหนดี
ชาร์จสกิล
เออ
เปิดเปิด
เออคู่นี้เลย
โอ้เวทล้วนคอเฮียไม่ได้เลย
ทำดีมาก
จ่าย เสือ
ผมชอบเลยอย่างนั้นอ่ะ
คอ
แล้วก็
ขบุต
จ่ายแปดต่อเลย
ลอย
โอ้ยจังหวะลอยนะครับจังหวะลอย
ไม่รู้มีทำไมอ่ะ มีก็เสียมาเปล่า
อุ้ยแคฟ้าครับแคฟ้าครับ
ข้ามไปข้ามไปข้ามไป
ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่ ดังเนี่ยไม่ได้ว่าต้องเห็นก่อนโอ้ไปเกิดเลยถ้าเกิดคุณใส่ทำลายเยอะๆนะที่นี่เท่าไหร่สิบบาทจ้าอันนี้ก็หิวเหมือน
กระโดดขึ้นมา บูชินสี่
อ้าว
กันเว้ย มาก็แดกอย่างเดียว
ทำไม่ดี
ด่า
แล้วก็
เหรอ
เขาอีกอ่ะ
ดีเลยลูก
รับไรคอบูสอง
ไอ้ของชอบแหละ
จั่วสอง
ได้กันของชอบเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วนะ
โอ้โหไม่ซ้ำเลยดอก
จบเลยนะ
ดอกนี้โกงเกิน
โกงชิบหาย
อ่ะพูดเองนะ
อืม
อ้าวพ่าย
ไปมาละไอโคนันนะครับเปลี่ยนสนามพร้อมกันไม่มีอะไรครับ
อะไรคือดอกเจ็ดโลไม่ซ้ำกัน
เอา
โอบุต ขอชาร์จไป
อ่าแล้วก็จะไป
เอาให้หมดเอาให้วอยมันหมดไปเลย
ได้จวดไหม
อ่า
ได้จวด
แล้วก็ไอเนี่ยต้องไป
ชี้เป้าครับชี้ชี้ชี้เล็งไว้ก่อน
ชี้กลางเอ้ยชี้ตัวเอง
อ่า
สอง สาม
แล้วตี
มีตัวเดียวไอ้สัส
ไม่ไปเราตีไปแล้ว
ฮะ
เราตีไปแล้ว
เราไม่ตีไปแล้ว
เออผ่านแล้ว
แต่มันก็มีตัวเดียวอยู่ดีอะผ่าน
ฝั่งโคนันครับจั่ว
โอ้ก็แสกเยอะว่ะ หมื่นสอง
พูดถึงโคนันใส่
ไม่เป็นไร เข้าแบ็คดิ
ใส่เจนเขาโกงใช้ได้นะ
ตีถอดโซคอ เปิดท็อปเด็กอ่ะเครดิต
นี่โกงแล้ว
เกิน
ปึ๊บแล้วก็
ผมว่าภาพของคุณ
ยัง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 
แข่งกับกูด้วย
เทค เทคของไอ้เน็กซัสสามใบคอ
โตวาทีโตวาที
เออของมึงเลย
บูสาม
โตวาที
ขอตัวทีด้วย
โตวาเจส
เอากูอีกแล้ว
ไม่เกี่ยว
ฟื้นก็ฟื้นไป
ไม่เกี่ยว
เด็กพาสไทม์กับคนกับแมว
นี่คนละห้าหรือ
อ่ะ แปดพัน
เท่าไหร่
สี่ใช่ไหม
โดนไป
แปดพันอ่ะ
ใช่
แปด
กันได้
แปดโอเคตี
อ่ะ
หมื่นหนึ่งบวกสามพันจากอันนี้
อะไรวะไอ้เหี้ยเครื่องกล
เครื่องจักรไง เครื่องกลไง
อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาไป
เอาถ้าผูกไปแล้ว
เอฟเฟกต์
คอบูส
ถ้าผูกไป
ถอดไปเถอะ
เขามาทิ้งเชียร์แล้วเขาก็ไปไง
ก็ถูกต้องปิดไปแน่นอน
ทำลายอัญเชิญ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
ยังยังไม่จบยังไม่จบ
อะไร
เฮ้ย กูโดนทำไมอ่ะ
แล้วก็เทคเน็กซัสเห็นลงสองตัว
กลับบ้านเลย
คอบูสหก
ไรเหยื่อ
กลับบ้านเลย
แล้วก็บูชินสี่
โอ้มึง
คอบูสอีกแปด
มันหมดเลย
อ๋อแล้วมึงว่าตั้งทำไม
หนึ่ง สอง
ใครให้มา
สามสี่
พี่พี่แนทมีโต๊ะเพิ่มไหม
อ๋อไปร้านญี่ปุ่นมา
ทำไมอ่ะ
โต๊ะไม่พอ
เกมการนี้ไม่มีสนามอ่าไม่มีช่องเหรอครับ
เกมการ์ดอะไรชอบอ่ะ
คอบูสแปด
มา
แปดเลยเหรอ
ระหว่างคอจะหมดอันนี้จะหมดก่อนไหมผมก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ
ไม่หมดนะถ้าเกิดหมดนี้ก็เกินไปได้อะ
พูดเองนะ
เออเสิร์ฟนะคือ
พูดเองนะ
ทิ้งมือแล้วเสิร์ช
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกผมช่วยกันยื้อ
อะไรนะ
ไม่เอาเล่นตามจริงดิลูกจะช่วยกันยื้อทำไม
นักสืบเยาวชน
ไม่ได้เอาดีเนี่ย
เพื่อเพื่อให้
ไม่ก็
สองใบ
คอมันหมดนี่แหละ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนก็จัดมาอ่าหนึ่งพันใบแล้วก็เอาข้ามเดินข้าม
นักสืบเยาวชน
เดี๋ยวไม่ไม่ใช่แปดดิถ้าแปดมันเน็กซัสสองใบตอนนี้เน็กซัสสามใบ
เดิน
เสือสองใบ
บูสสิบสอง
เจอใครบาร่ากับโค
ไม่สี่
เลิกเล่นเถอะ
นันวงเล็บเปิดสอง
ปิดดีกว่า
วงเล็บเลยนะ
อ่ะว่ามา
วงเล็บสองวงเล็บเปิด
อ่าตีมา
ใช่
สอง
อ่ารับ
หมื่นหนึ่ง
วงเล็บปิด
ไลท์ไป
ใช้ได้นี่
ตี
อ้าวมันได้
บูทหนึ่ง
ว่ามา นิกมึงเก้าก่อนนะ
แล้วคุณจัดด้วยหรือเปล่าคุณเจส
ไม่แคร์
ไม่ไม่ได้ซื้อ
กูไม่แคร์
อ่า
ไม่เป็นไรกูมีตัวเดียวแล้วแป๊บนึงนะ
พอ สกิล
กระโดดลงมาเทคตัวนี้
ก็แต่เจรู้ skill เยอะเหมือนกันนะ
ไลท์จั่ว
เทคตัวนี้
ก็มีถ้ามีเพื่อนนำทิ้งมือ
เมื่อลงคอบูทสองเทคไอ้เฮียนี่คอบูทสาม
จั่วอะไร
ดิดมือใบหนึ่ง
เอาแน่นอนคุณ
ดิดมือใบหนึ่ง
ยกคนนั้นขึ้นมือ
เปลี่ยนร่างเป็นคุโนชินิจิ
เฮ้ยเสียมือ
อ่ะ ว่ามา
แบทเทิล
กันจะกันไหมหมื่นเดียว ตายคู่นะ
อืม
กลาง
ตอนนี้ลง
กลาง
เอาตัวนี้กันในหมื่นสอง
เอาเอาไป
เบิ้ลข้าง
อ่าไฟนอล
อ่ะ
ยกโคนัน
เคาน์เตอร์
ไปเลยไปเลยหมื่นสาม
คาร์เคาน์เตอร์
ดูขโมยเกตยิงหนึ่ง
ดูไหมดูไหม
หมื่นสามหมื่นสาม ประกันไปแต่
อ๋อคือต้องทายก่อนใช่ไหมแล้วค่อยดูใช่ไหม
จ่ายไป
มัน
ผ่าน
ดูก่อนแล้ว
จะรักแล้วก็รักเกตยิงหนึ่งไลท์ถ้าถูก
ขอบคุณหนึ่งจ้ะ
มันตี มันตีไงเอฟเฟกต์
เออ
เอาซิกโอเวอร์อ๋อ
ไม่ไอ้นี่เลยไม่ถึงเมื่อกี้
อ๋อเขาขู่เราตีแม่นเราตีแม่นเลย
ไอตัวนี้ถึงไงถึงได้ไง
เอาไปไป
วันนี้
ตี
คุณเลือกกับเขาว่าใจกลางหมดเมื่อกี้ชนะไหมวะยังเหลือหนึ่งใช่ไหม
เท่าไหร่
หกพัน
เออ
ต่อให้ตีหมดก็เหลือหนึ่งเนาะ
พัน กันนะเมื่อกี้คนตี
พอ
เอาไปเอาไป มันลุกอยู่แล้วไงนั่น
อืม
โอ้ยบัตรบุกเกียร์เกียร์
ฮะ
เกีย
พูดกับพวกเลยนะ
เกียเกีย
ขั้วเลยเหรอ
บุกเกียร์เกียร์เอ็ดดี
อ๋อ
ต้องมาดิ
เอาแล้ว
หมื่นสาม
ใช้เทคอะไรนะ
อ่าลด damage ลด damage
เอาเริ่มเลยเอาเอาเริ่มไปจริงนะ
เออลดเออลด damage ลด damage
จะกันเปล่า
ก็เฮียแล้ว
กันอะไรกันอะไร
อ่า
แสดงว่า
ก็ตาย
ไรไงไรไง
เขาจะโอเวอร์เทิร์นอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยว
โอ้โห เหลืออีกตั้ง
เอาบอกแล้ว
สามเมตรชิว
อ่าโอเวอร์เทิร์นได้ลงไม่ได้
ชิวๆ
ๆก็
โอ้โห
ก็บอกอยู่คอจะหมดก่อนเนี่ย
แล้วก็ผ่าน
ไปการยิงสองได้
ผ่านเลยเหรอ
เออกูสามพันทั้งสนามไม่ตีอะไรหรอก
เรื่องนี้บ้า
โอ้ยน่าเสียดายครับอุตส่าห์ชนะไปหนึ่งเก
การ infinity
ตอนที่ตีแล้วห้ามลุกเลย
ม
ฮะ
ห้ามลุกกัน